มาเริ่มบทเรียนด้วยความสนุกสนานกับพวกเรากันเถอะ สุขภาพแสนดี พวกหนูนี้ก็มีได้ กินอาหารที่ดี ช่วยต่อต้านทุกโรคภัย เติบโตอย่างแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ สุขภาพดีด้วยตัวเรา เด็กวัยเรียนมีกิจกรรมต่างๆมากมาย และเป็นช่วงเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยรุ่น การกินอาหารของเด็กจึงไม่ใช่เพียงแค่อิ่มท้องเท่านั้น แต่ต้องคำนึงถึงด้วยว่าอาหารที่กินไปนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการเพียงพอต่อความต้องการของเด็กหรือไม่ ดังนั้นในแต่ละวันเด็กๆควรเลือกกินอาหารให้เหมาะสม การได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตอย่างมาก ทางด้านร่างกายและสติปัญญา เคล็ดลับสุขภาพดี คือการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ ร่วมกับการออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อย หกสิบ นาที และนอนหลับให้เพียงพอ ในวัยเรียนควรนอน เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง และในวัยรุ่น แปดถึงสิบ ชั่วโมง อาหารที่เราทานกันทุกวันนี้ ทุกคนรู้ไหมครับว่าเราได้รับสารอาหารอะไรบ้าง มีประโยชน์หรือโทษมากกว่ากัน เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย ห้าหมู่กันครับ เพื่อนๆน่าจะพอจำได้ใช่ไหมครับ มาทบทวนและเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ให้เพื่อนๆลองช่วยกันตอบชื่อสารอาหารในแต่ละหมู่ไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาเริ่มกันหมู่ที่หนึ่ง สารอาหารสำคัญก็คือ ถูกต้องแล้วครับ โปรตีน โปรตีนเราจะได้จากอาหารกลุ่มเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว โดยมีส่วนช่วยในการสร้างเซลล์กล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อ กระดูก ภูมิคุ้มกัน ฮอร์โมน เอนไซม์ หากเราได้รับไม่เพียงพอ ร่างกายของเราก็จะเจ็บป่วยได้ง่าย และการเจริญเติบโตก็จะช้าลง อยากได้รับสารอาหารโปรตีน ก็ต้องเลือกทานอาหารดังนี้เลยครับ เนื้อสัตว์แบบไม่ติดมัน ไข่ อาหารจากทะเล ถั่ว น้ำเต้าหู้ หรือนมรสจืด รวมไปถึงโยเกิร์ตรสธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นพวกมันสัตว์ หนังไก่ทอด หมูกรอบ ไส้กรอก เราต้องพักก่อนนะครับ ต่อไปหมู่ที่สอง เพื่อนๆทายสิครับ สารอาหารที่สำคัญคือ ถูกต้องแล้วครับ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย เราจะได้รับสารอาหารนี้จากอาหารจำพวกข้าว แป้ง และน้ำตาลครับ เราควรได้รับอย่างพอดี หากว่าเราได้รับน้อยไป ร่างกายก็จะอ่อนแอ คิดอะไรไม่ค่อยออก แต่ถ้าได้รับมากไปก็จะสะสมในร่างกายทำให้เกิดโรคอ้วน โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน และก็โรคหัวใจได้ด้วย อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงสูง ได้แก่ข้าว ก๋วยเตี๋ยว ขนมปัง เผือก มัน ข้าวโพด เราไปต่อกันที่หมู่ที่สามกันเลยครับ สารอาหารที่สำคัญของหมู่นี้ก็คือ ถูกต้องแล้วครับ เกลือแร่และแร่ธาตุ โดยเราจะได้รับจากผักหลากหลายชนิด สารอาหารหมู่นี้จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย มีส่วนช่วยในระบบภูมิคุ้มกัน รวมไปถึงเป็นแหล่งใยอาหาร ที่จะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ปกติ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาล คอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีด้วยนะ แนะนำให้ทานผักอย่างน้อยสองทัพพีต่อมื้อนะครับ พวกเราขอนำเสนอ พลังผักห้าสี มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ พลังผักสีเขียว ลดการเสื่อมของจอประสาทตา ลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านม พลังผักสีเหลืองส้ม ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด บำรุงสายตา และช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย พลังผักสีน้ำเงินม่วง ช่วยระบบความจำ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด พลังผักสีแดง ช่วยป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆ และพลังผักสีขาวน้ำตาล จะช่วยเรื่องการสร้างเซลล์ให้แข็งแรง ลดน้ำตาลและไขมันในเลือด ลดการอักเสบ และลดความดันได้ด้วยครับ เรามาต่อกันที่สารอาหารหมู่ที่สี่ ได้แก่ ได้แก่ ถูกต้องแล้วครับ วิตามินและแร่ธาตุนั่นเอง โดยเราจะได้รับสารอาหารนี้ได้จากพวกผลไม้หลากสี ไม่ว่าจะเป็นส้ม มะละกอ มะม่วง มังคุด เงาะ และผลไม้ชนิดอื่นๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย เพิ่มภูมิคุ้มกัน ชะลอความเสื่อมของอวัยวะต่างๆ ช่วยระบบขับถ่ายให้ทำงานได้อย่างปกติ รวมไปถึงการป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดอีกด้วย ผลไม้จะมีน้ำตาลธรรมชาติ ทำให้มีรสหวาน เราควรเลือกทานผลไม้ที่มีรสหวานน้อย เช่น มะละกอ แก้วมังกร สับปะรด แตงโม ส่วนผลไม้หวานมาก เราควรบริโภคแต่น้อยนะครับ มาถึงหมู่สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวข้อนี้ผมขอเฉลยเลยแล้วกัน สารอาหารสำคัญของหมู่นี้ก็คือไขมันครับ โดยเราจะได้รับไขมันจากพืชและสัตว์ โดยไขมันเป็นแหล่งพลังงานสูง ช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เราควรได้รับอย่างพอดีนะครับ เพราะถ้าเราได้รับมากเกินไปก็จะสะสมในร่างกาย และสามารถทำให้เกิดโรคอ้วน โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน แล้วก็โรคหัวใจได้อีกด้วยครับ เอ่อ แล้วเด็กๆในวัยเรียนควรทานอาหารกี่มื้อต่อวันดีนะ จากเว็บไซต์สสสระบุว่า เด็กวัยเรียนจำเป็นต้องกินอาหารมื้อหลักสามมื้อครับ ได้แก่มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น และอาหารว่างที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ไม่หวานจัด ไม่เค็มจัด และไม่มีไขมันสูง สำหรับมื้อเช้าและมื้อกลางวันครับ หากอดอาหารเช้าก็จะทำให้สมองและกล้ามเนื้อทำงานไม่ดี เป็นผลให้การเรียนรู้ช้า ขาดสมาธิ เฉื่อยชา หงุดหงิดง่าย และมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมในอนาคตอีกด้วยครับ ลดหวาน ลดมัน ลดเค็ม เพื่อสุขภาพที่ดี เติบโตแบบสมส่วน ด้วยสูตร หก หก หนึ่ง กันครับ เลขหกตัวแรก คือปริมาณน้ำตาลจากอาหารหวานต่างๆ โดยในวัยเรียนควรได้รับน้ำตาลในปริมาณไม่เกิน หก ช้อนชา หรือ ยี่สิบสี่ กรัมต่อวันครับ เลขหกตัวที่สอง คือปริมาณไขมันจากอาหารต่างๆ ในวัยเรียนควรได้รับไขมันในปริมาณไม่เกิน หก ช้อนชา หรือ สามสิบ กรัมต่อวันครับ และตัวสุดท้ายคือเลขหนึ่ง ปริมาณเกลือ ในวัยเรียนควรบริโภคเกลือไม่เกินวันละหนึ่งช้อนชา หรือ สองพัน มิลลิกรัมครับ